ครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่น้องที่สายท่อเอ็นนะ ท่อเอ็นยิงปลานะครับ ที่ไม่ ไม่ได้ใช้รอก เพราะว่า พี่น้องถามกันเข้ามาว่ารอกกับท่อเอ็นแตกต่างกันยังไง ในการยิงปลา รอก ก็คือมันจะมีสองประเภทครับ หนึ่งธรรมดา สองดี ดีในที่นี้ไม่ถึงว่า หนึ่ง รอกที่ดีคืออะไร รอกตัวใหญ่ จุสายได้เยอะ จุสายได้ใหญ่ ขายสายไว เก็บสายดี กับรอกโหลโหล ที่ราคาต่ำๆ ใช้ได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวพลา อันนั้นเดี๋ยวมันก็เก็บสายไม่ดี เดี๋ยวก็ระบบเก็บสายไม่ดี เดี๋ยวก็ ขายสายไม่ดี เดี๋ยวก็พัง เพราะฉะนั้นถ้าจะตัดสินใจซื้อรอก ให้ซื้อรอกที่ค่อนข้างมีราคามียี่ห้อ ตัวให้ใหญ่ แล้วก็สาย พูดถึงรอก ถ้าใส่ยางแรงๆจริงๆ แรงๆนะครับ ค่อนข้างแรง รอกจะมีข้อเสียคือ หนึ่ง จุสายใหญ่ไม่ค่อยได้ สอง คลายสายไม่ค่อยทัน ถ้าเรายิงปลาลอยทั่วๆไปในระยะไม่เกิน ที่กำหนด รอกก็ใช้ได้ แต่ถ้าใครสายท่อ พี วี ซี วันนี้ก็เดี๋ยว เอาเทคนิคการทำท่อ พี วี ซี มาให้ครับ พี่น้องที่รู้แล้วเลื่อนผ่านไปเลย พี่น้องที่อยากเข้ามาดูมาอะไรเข้ามาดูครับ เดี๋ยว ผมทำให้ดู ก็คือขั้นตอนก็คือหนึ่งท่อ พี วี ซี เลยนะ ท่อ พี วี ซี พี่น้องก็ เอามาเลือกมาอันนึงแล้วก็ลนไฟอ่ะถ่าย ลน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  ลนให้มันอ่อนนะครับ เราก็จับดู อ่า เริ่มอ่อนแล้วนะเนี่ย เราก็สวมเข้าไปนะ อ่า สวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหม อ่า สวมเข้าไป แล้วมันก็จะสวมกันได้อย่างนี้หนึ่งอย่าง อย่างที่สองคือกระป๋องฝากระป๋องสเปรย์มนหัว เดี๋ยวผมจะมนให้ดู ลนอีกแถบหนึ่งนะครับ พอเริ่มนิ่มปุ๊บ อย่างนี้ครับ กดเข้าไปในกระป๋องสเปรย์แล้วก็หมุน อ่า มันจะเป็นลักษณะนี้ทันทีเลยเห็นไหมครับ นี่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 เห็นไหมครับ แล้วก็ทำอีกอันหนึ่ง อ่า มันจะซอมอย่างนี้เห็นไหม แล้วสายจะออกไปอย่างนี้ อันนี้ที่เราทำไว้อย่างนี้ เพราะอะไร เพราะว่าพอเราเริ่มพันสายตรงเนี้ยไปอ่ะ สายมันชอบหลุดร่วงมาตรงนี้ เราจะใช้อีตรงเนี้ยตัดเป็นแว่นแล้วก็เสียบเข้าไปลงกาว เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีต่อไปครับ มันก็จะเป็นรูปทรงนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้กันสายมันหลุดพรวดมาทางนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปใน จับท่อ
ได้ทำไปเรื่อย
ผมมาตัดต่อแม่งเลย แข็งโคตรแข็งอ่ะ นี่ฮะ มันก็จะประมาณนี้ โอเคครับ